ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขบวนจะผ่านเนี่ยซุ้มนี้นะเราจะไปในเมืองและตลาดเมื่อกี้เราอยู่เมืองเก่านะจะไล่เลาะไปเรื่อยๆตามบ้านประชาชนต่างๆที่อยู่ข้างบ้านข้างร้านต่างๆนี่นะคุณสมบัติเมทะนีก็จะบอกบุญไปกับทีมงานนะพันโทพิสิทธิ์ก็ไล่ไปเรื่อยบอกบุญนะไปสร้างวัด ใหม่หนองเงินนะครับวัดใหม่หนองเงินอยู่ที่กงไกรลาศนะครับเราจะร่วมสร้างกันนี่สร้างหลายอย่างอย่างที่บอกไว้นะครับนี่เป็นประตูเมืองเนี่ยจะเข้าจะออกคือตรงนี้นะจุดใหญ่คือเป็นเมืองเก่าที่นี่นะครับ
ผู้ตั้งผู้ดีที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมานะครับ เราช่วยกันด้วยความหัวใจ ด้วยหัวใจที่มาด้วยความปิติ ความตั้งใจจริงๆนะที่จะมาช่วยจริงๆนะครับเชื่อทุกคนได้เห็นกุฏิที่วัดนี้แล้วนะอาจจะต้องหลั่งน้ำตา สำหรับทำไมอ๋อที่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์นะครับ ที่เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้านะต้องมา ตกระกำลำบากอย่างนี้เชียวหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราเดินไปบนกุฏิท่านเนี่ย เราจะคิดว่าเอ๊ะมันจะตกเมื่อไหร่เนี่ย จะตกร่องตกอะไรนะเพราะว่า ไม่รู้ไม้กี่ชนิดไม้ไปตีอยู่เนี่ยหลายชนิดนะครับ ผมก็คิดว่า การที่น้องเข้ามา ทำวันนี้เพื่ออะไรจริงๆ คือเพื่อความ อะไร เพื่อสา เพื่อความสา
นำ
ชาวพุทธ
สร้างบุญ
มา
สร้างบุญนะครับเพื่อสร้างบุญจริงๆ
สร้างบุญสร้างบุญสร้างบารมี
เราไม่มีการมีนอกมีใดหรือว่า ไม่มีเด็ดขาด
ครับไม่มีแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองเอาเงินมาทำบุญทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์
ด้วยสัตว์จริง นะครับ นี่ก็ทำบุญ นี่ก็เดินมาหลายถนนนะครับหลายถนน
ครับ
มาหาปัจจัยเอายี่ดีหาปัจจัยเพื่อที่จะ
ผู้ร่วมงานบุญ
ช่วยสร้าง มาร่วมทานนะครับ ซึ่งดีมากดีมากครับ ขอให้ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่มีโอกาสได้ไปกับเราต้องขอให้มีความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับขอให้โชคดี
ตำรวจโทพิสิทธิ์ปิ่นแก้วครับ
ครับนี่เห็นไหม
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ได้ร่วมกันจัดงาน
นี่
ได้รับความกรุณาจากพ่อแอดนะครับท่านดร.สมบัติเมธานีมาช่วยบอกบุญเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ให้ดำรงอายุของพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนะครับสามารถอยู่กับสังคมไทยได้นาน ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะครับ ก็คงจะว่ามีโอกาสที่จะเสื่อมลงถอยลงแต่ถ้าเราร่วมมือกันแบบนี้ความยืนอยู่ความยืนยงมันจะนานขึ้นนานขึ้นนะครับขออนุโมทนาสาธุกับคนที่ทำได้ทุกท่านนะครับผม
วล 32นะครับก็อนุคมนะครับรัตนโยธากุลก็ มีความยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ก็ด้วยการ ชักจูงจากนะครับหมวดก๊อฟนะครับคุณ
ภูมิพันธ์ครับ
ภูมิพันธ์นะครับแล้วก็ท่านสารวัตรพิสิทธิ์ขุนแก้วแล้วก็ ไออาร์ดร.สมบัติเมธานีแล้วก็ นกฮูก คุณนกฮูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือพอผมมาดูที่วัดเนี่ย กำลังสร้างพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ ผมก็มีเกิดความศรัทธานะครับ ว่าเอ๊ะทำไมวัดเก่าแก่ของเมืองสุโขทัยเนี่ยโบสถ์ยังไม่แล้วเสร็จอีกจริงๆเนี่ยสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองหลวงของเรานะครับตั้งแต่อดีตอยู่แล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ก็มีมากมายนะครับ เรื่องวัดวาอารามเนี่ยเราควรจะช่วยกัน อนุรักษ์และก็ทำนุบำรุงรักษานะครับ ก็ตรงนี้ก็ ด้วยความยินดีนะครับ ปีหน้าเราก็ จะมาร่วมทำบุญเพื่อสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จ แล้วก็จะมีพระเจดีย์นะครับ
ครับ
7 ชั้น นะครับแล้วก็อย่างที่ไอแอดนะครับดรสมบัติบินทนีเรียนไว้ว่า กุฏิพระเป็นไม้เก่านะครับ ถ้าเรา
จะล่วงวันไหนก็ไม่รู้
ตรงเนี้ย ใช่ครับ เราก็จะ พยายามจัดกองกฐินผ้าป่านะครับ เพื่อมาทำ ที่อยู่ของสงฆ์ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
พันธ์พรหมรักษ์นะครับ
นะครับ
ในนามของประธานร่วมจัดการแสวงบุญนะครับหาทุนสร้าง พระอุโบสถของวัดใหม่หนองเงินนะครับกิจกรรมวันนี้ที่เราจัดกันขึ้นมาเนี่ยได้รับการอนุเคราะห์จากพ่อแอดนะครับสมบัติเมทะนีนะครับ ยมทูตผู้ใจบุญ แล้วก็ทีมงานดาราตลกทุกคนที่มาร่วมกัน ก็คือมาร่วมกันหาเงินที่จะสร้างวัดสร้างอุโบสถนะครับสร้างเจดีย์7ชั้น ซึ่งเป็นงานนี้เริ่มขึ้นจาก ความคิดของท่านพิสิทธิ์นะครับพันตำรวจโทพิสิทธิ์ ซึ่งโครงการนี้เริ่มขึ้นมาเพื่อเรามีโครงการที่จะสร้างวัดตัวนี้วัดตัวนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อายุก็คือวัดเก่าแก่สมัยสุโขทัยซึ่งเป็นวัดร้างมาก่อน นะครับ ตอนนี้ก็คือในส่วนของท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ มี ความต้องการที่จะให้วัดเนี้ย เป็นวัดที่ สมบูรณ์ นะครับ ทำลงพุทธศาสนาต่อไป นะครับ เรา จึงร่วมมือกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาคือเดินแสวงบุญนะครับ หาผู้ร่วมบุญร่วมถวายปัจจัยเพื่อที่จะสร้างบุญร่วมกัน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเดินกันตรงนี้นะครับ ที่เราจัดงานนี้ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ทุกบาททุกสตางค์เราถวายวัด ถวายเป็นงานวัดทั้งหมดนะครับ เราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ จิตใจของผู้อยากจะทำบุญจริง ๆ นะครับ ไม่มีอย่างอื่นเราไปเดินขบวนกันเพื่อที่จะหาผู้ร่วมปัจจัยแสวงบุญกันต่อนะครับ ไปกันต่อครับ
ครับ
ครับผู้ชมครับก็ได้ฟังมาแล้วนะครับ นี่คือเราร่วมบริจาคครับกับวัดใหม่หนองเงินนะครับกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยท่านผู้ชมก็จะเห็นตามบริจาคต่างๆ ตามท้องถนนที่เรานะตากแดดขนาดไหนแล้วแต่นะท่านชาวบ้านต่างๆนะครับ ที่อยู่หมู่บ้านนี้นะฮะก็จะพาท่านบอกบุญไปนะใครจะทำ5 บาท10 บาท2 บาท3 บาทเราไม่ได้ว่ากันเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับนี่เราหยุดพักเดี๋ยวเริ่มหัวขบวนเดินทางไปทางตลาดนะสุโขทัยแล้วก็ไล่ไปถึงกงไกรลาศนะฮะใครที่จะร่วมโมทนาก็เตรียมสตางค์ไว้หรือติดต่อทางวัดก็ได้จะร่วมบริจาคข้าวปลาอาหารที่ดิน ที่อะไรหินปูนทรายต่างๆนะครับนอกจากว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะครับคุณผู้ชมครับ เรากำลังไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนะฮะที่สุโขทัยตลาดอะไรฮะคุณพี่
ตลาดตะพังทอง ตลาดตะพังทอง
ตลาดพังทองใช่ไหมฮะพังทอง
อำเภอเมืองเก่า
อย่างนี้เราจะไปต่ออ่ะ
เดี๋ยวไปเดินบุญกันต่อ
ที่ตลาดสุโขทัย
เดี๋ยวเข้าตลาดสุโขทัย นะครับเดี๋ยวเข้าตลาดสุโขทัยกันไปกันต่อครับ
สู้แดดสู้แดดสู้แดดสู้ฝนเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะ
ทุกแดดทุกคน
เนี่ยนะคือเราบอกบุญนะครับ
เดี๋ยวลง
ยังแข็งแรงไหม
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับเขาคิชฌกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อยก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับเจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ